สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ สถานที่จัดงานนะคะมื้อแลงนะพี่น้องค่ะ อำเภอท่าคันโท จังหวัด กาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง หือ อยู่ข้างหลังข้างๆมีหมดเลยจ้ะ มื้อแลงพบพ้อกันค่ะพี่น้องค่ะจะหนักจัดเต็มนะคะ บัตรผ่านประตูคุ้มแสนคุ้มนะคะ พี่น้องร่วมทำบุญเนาะบัตรผ่านประตูเพียง 20 บาทนะคะวันนี้เจอกันอยู่ที่วัดใหม่ชัยวงษ์จันทร์นะคะตำบลท่าคันโทอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง ก็มีกิจกรรมของทางวัดนะคะบ่ว่าจะเป็นสอยดาวการกุศลนะคะ ก็สามารถมาร่วมกิจกรรมก่อนได้นะคะ ของรางวัลเยอะมากนะคะ กับงานบุญประเพณีบุญแห่พระเวทนะคะ ตอนนี้ทั้งคณะกรรมการทั้งหมู่บ้านนะคะกำลังแห่พระเวทอยู่นะคะ อันนี้ก็หมอลำของเรานะคะ ก็เตรียมสถานที่รอนะคะ เตรียมเวทีเนาะเตรียมทุกระบบนะคะ บัตรผ่านประตูการกุศล 20 บาทค่ะ สามารถรับชมได้ซอดแจ้งเลยเนาะพี่น้องก็สามารถมาให้ แรงเชียร์แรงใจ ทีมงานหมอลำอีสานนครศิลป์กันได้นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมีสาดมาปูหลายแล้วค่ะนี่แม่ๆแล้วก็เอาสาดมาปูเตรียมไว้นะคะ นี่ค่ะสถานที่นะคะลานข้างในวัดนะคะ เป็นลานดินนะคะ ก็เรียนเชิญนะคะท่านใดที่อยู่ใกล้ฝากมา จับจองหน้าฮ้านค่ะ ปูสาดจองพื้นที่กันได้ค่ะ ภายในวัดก็มีกิจกรรมให้ร่วมทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็น สอยดาวการกุศลนะคะจับของรางวัลเนาะแล้วก็ร่วมทำบุญกับทางวัดได้นะคะ บรรยากาศเริ่มค่ำนะคะ พี่น้องก็เริ่มทยอยเข้ามาปูสาดค่ะนี่พอแล้วก็มาแล้วหนึ่ง มาจองหน้าฮ้านค่ะ ทีมงานเราก็กำลังเร่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทุกแผนกทุกทีมลำโพงเครื่องเสียงนะคะ ฉาก จอไฟนะคะ ใช่ค่ะ วัดใหม่ ชัยวงษ์จันทร์ค่ะอำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะมื้อแลงประชาสัมพันธ์เนาะพี่น้องพบพ้อกันค่ะ จัดหนักจัดเต็มนะคะซอดแจ้งนำกันเนาะ จวดกันตั้งแต่นาทีแรกจนนาทีสุดท้ายกันเลยพี่น้อง นี่ค่ะ ก็เริ่มมีสาดมาปูเนาะแม่แล้วก็มาถ่าแล้วค่ะ เอาเสื้อคลุมนะคะผ้าห่มมาด้วยนะคะ นอนฟังลำนำกันจนว่าสอดแจ้งพุ่นเนาะ นี่แม่เรามาเรื่อยๆแล้วค่ะเนี่ยเริ่มค่ำกำลังเขียนคิวครับโอ้เจอกันกับคุณณัฐพงศ์ <laughs> บรรยากาศ เริ่มค่ำแล้วนะคะ เริ่มคึกคักค่ะร้านค้าร้านขายก็เริ่มขายแล้วนะคะ ของกินนะคะ ลูกชิ้นส้มตำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ภายในงานนะคะ ก็สามารถแวะมาอุดหนุนมาซื้อได้นะคะ หรือจะเป็นเครื่องเล่นต่างๆนะคะ บ้านลมนะคะ เด้งดึงสไลเดอร์เนาะ พรุ่งนี้งานภูไทเก็บบัตรใช่ไหมแอดมินคนสวย เดี๋ยวแอดมินอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับงานวันพรุ่งนี้ ถึงเราจะแอดมินฝากอัปเดตเนาะวันนี้ก็เป็นบัตรการกุศลนะคะ 20 บาทค่ะ บัตรผ่านประตูค่ะพี่น้องทำบุญค่ะกับทางวัดแหละหรือว่าท่านใดอยากจะร่วมบุญมากกว่านี้ก็สามารถร่วมได้นะคะ เพราะว่าคุ้มแสนคุ้มเนาะชมหมอลำวงใหญ่นะอีสานนครศิลป์ค่ะพี่น้อง จะมีโอกาสแวะมานะคะทำการแสดง บอฟฟี่กับซัมฟี่ค่ะมื้อนี้ใส่บาทเนาะพี่น้อง 20 บาทนะคะ นี่ค่ะผู้แสบผู้สาวก็ออกมาหลายแล้วค่ะนี่มาปูสาดมาจองพื้นที่นะคะ หลังจากไปแห่พระเวทเนาะมีทั้งกลองยาวรถแห่นะคะแห่อ้อมบ้านเนาะพี่น้อง ทำไมถึงไม่มาสมุทรปราการสักทีครับอ๋อยังบ่มีคิวค่ะ ทางผู้จัดก็กำลังเร่งหาคิวนะคะ แล้วก็วันว่างเพราะว่าช่วงนี้ก็ติดงานทางของเจ้าภาพเนาะพี่น้องทางต่างจังหวัดค่ะ ก็พยายามหาคิวนะคะ ตอนนี้ก็มีคิวนะคะ ของฤดูกาลหน้า ทางผู้จัดก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะกับมานั่งจิ้มคิวเอาเนาะเพราะว่าจะเป็นผู้จัดหลายหลายทีมนะคะเดี๋ยวได้เจอกันแน่นอนนะคะ พี่น้อง อดใจรอนะคะ เพราะเรามีส่งท้ายแล้ววันนั้นวันอยู่วันที่20อยู่โลตัสมีนบุรีนะคะกระทรวงไทยกรุงเทพเนาะ บรรยากาศค่ะ ปูสาดฟังลำค่ะ นั่งชมโชว์เหรอพี่น้อง บรรยากาศดีๆแม่นค่ะ ผู้สาวก็มาจองสาดแล้วค่ะเนี่ยมาปูสาดจองพื้นที่แล้ว นั่งข้างลำโพงพุ่นเด้อาจจะออกง่ายเนาะค่ะหาเพิ่นได้ไปฟ้อนม่วนๆ <laughs> เอามัดไว้นะคะเนี่ย ทับกันไว้ลมค่อยบ่ปลิว อันนี้ก็มี ศาลานะคะศาลาการประเรียนน่ะพี่น้องบังลมไว้ ข้างหลังก็เป็นต้นไม้ค่ะ สำหรับวัดใหม่ชัยวงศ์จันทร์นะคะตำบลท่าคันโทก็จ้างหมอลำใหญ่ทุกปีแหละพี่น้อง ให้พี่น้องได้มาร่วมบุญแล้วก็ได้ชมหมอลำนะคะ ก็ ครั้งนี้ก็เป็นคิวของอีสานนครสิงห์ก็กราบขอบพระคุณคณะกรรมการนะคะ ท่านเจ้าอาวาสเนาะที่เมตตาลูกหลานมาทำการแสดงเนาะพี่น้องค่ะอยู่ที่ตำบลท่าคันโทอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะก็หวังว่าพี่น้องคงสิมาให้แรงเชียร์แรงใจกันเยอะๆนะคะ บัตรผ่านประตู 20 บาทเท่านั้นนะคะ ก็ร่วมทำบุญกับทางวัดได้หรือว่าท่านใดอยากสมทบทุนมากกว่านี้ก็เรียนเชิญเลยนะคะ จะเจอกันได้ค่ะ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็กิจกรรมภายในวัดนะคะ ก็คึกคักนะคะแวะมาซื้อของกินกันก่อนได้เนาะ ท่านใดที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็เรียนเชิญนะคะ มาปูสาดจองพื้นที่หน้าฮ้านกันก่อนได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ทีมงานก็จะทดสอบระบบแล้วค่ะ อาจารย์ชัดกะมาเตรียมแล้วค่ะ เตรียมที่จะ sound check นะคะ ตอนนี้ก็รอลำโพงติดตั้งก่อนนะคะ สวัสดีพี่เข็มค่ะ อำเภอห้วยเม็กใช่ไหมคะ อ๋อ เดี๋ยวแอดมินตรวจสอบให้นะคะ นี่ค่ะ ร้านค้าต่างๆนะคะ คึกคักแล้วนะคะ มีของกินนะคะ ภายในงาน เริ่มขายแล้วค่ะ ขายตั้งแต่เว็นๆ พุ้นล่ะพี่น้อง เพราะว่าในวัดก็มีกิจกรรมตลอดนะคะ บ่ว่าจะเป็นโรงทาน แล้วก็การแห่นะคะ บุญผะเหวดของคณะกลองยาว แล้วก็มีสอยดาว แล้วก็มีพี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลภายในวัดทั้งวันนะคะ วันนี้ ตอนนี้ก็ออกไปแห่อยู่ข้างนอกค่ะ แห่ผะเหวดเข้าเมืองนะคะ อีกจักหน่อยก็คงสิอวยเข้าวัดนะคะ สถิตินะคะ ของฤดูกาล ของปีที่แล้วนะคะ ทางวัดเพิ่นแจ้งไว้ว่าประมาณ 1 ทุ่มนะคะ เข้ามาในวัด บัตรค่ะ 20 บาทค่ะ บัตรการกุศลค่ะ คุณฉัตรสุดา 20 บาทค่ะ การกุศลค่ะ บ่ได้ล้อมสังกะสีนะคะ ก็ผ่านประตูนะคะ ก็หย่อนได้เลยนะคะ หรือว่าท่านใดอยากร่วมบุญมากกว่านี้ตามจิตศรัทธาก็ได้นะคะ 20 บาท 50 บาท 100 นะคะ ตามกำลังศรัทธานะคะ ที่เฮาสบายใจ แม่นค่ะ เป็นปักดอกไม้หน้างานค่ะ คงจะเป็นประมาณนั้นเนาะ ทีมงานเฮาเตรียมความพร้อมไว้ท่าแล้วค่ะนี่ สาดยังบ่ได้หลายเนาะพี่น้อง ท่านใดที่ชมไลฟ์สดอยู่ก็ออกมาเลยเนาะพี่น้อง มาปูสาดจองพื้นที่ก่อนได้ค่ะ อยากดูส่วนหน้าลำโพง ตรงกลางเวที ตรงหน้าเวทีก็ได้ เลือกได้เลยนะคะ
ไปนะครับ ก็หูทั้งใน กรรมการไปหน้าประตูนะครับ เพราะว่าด้านทางเดิน ด้านทางประตู
หน้างานค่ะ ตอนนี้สดๆเลยนะคะ นี่ผู้สาวก็ออกมาแล้วค่ะนี่ จองปูสาดจองหน้าฮ้านค่ะ นั่งฟังลำนำกันเนาะพี่น้อง มื้อแลงจัดหนักจัดเต็มนะคะ ค่ำคืนนี้อีสานนครศิลป์มีโอกาสมาทำการแสดงนะคะ อำเภอท่าคันโท จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
สอยดาวนะครับ กำลังเก็บต้นน้อยนะครับ ตกได้นะครับ แข้งหน้าแข้งหลังได้นะครับ พลิกซ้ายพลิกขวาได้นะครับ เพราะว่ามันอำนวยความ
เลือกหม่องนั่งนะคะ จองพื้นที่ได้นะคะ
แต่มีอยู่สี่นะครับ เป็นทองกันนะครับ
นี่ก็จะเป็นในส่วนของพื้นที่หลังเวทีของเรานะคะ แดนของเราก็เข้ามาจัดเตรียมนะคะ เต็นท์นะคะ พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนนะคะ ศิลปิน แดนหัวหน้านะคะ เต็นท์พระ เต็นท์อำนวยการเนาะพี่น้อง หลังเวทีเฮาจัดสรรพื้นที่ค่ะ มีเขามาจองเนาะค่ะ พื้นที่ต่างๆนะคะ แต่ละล็อกนะคะ เอาชุดมาแขวนมาห้อยจะเตรียมไว้แล้วก็ไปอาบน้ำกินข้าวนะคะ แล้วก็มาแต่งหน้านะคะ แล้วก็รอลำดับพิธีการของทางวัดนะคะ รอเวลาทำการแสดงค่ะ นี่พิธีกรกับเขามาแล้วพี่น้อง แล้วก็จัดเตรียมเต้นจัดเตรียมหยังเนาะ <laughs> พึ่งฟื้นนะคะ พักผ่อนนะคะ งานซอดแจ้ง นี่ก็เป็น costume เราก็เตรียมไว้หมดแล้วนะคะทีม costume กับเปแห้งพี่น้อง เสียบขนเสียบหัวเตรียมไว้ค่ะแล้วน่าจะได้พร้อม สำหรับการแสดงในค่ำคืนนี้นะคะฝากบอกกันเอิ่นกันแชร์กันนะพี่น้องบัตรการกุศลนะคะ20 บาทนะคะปักดอกไม้ของงานค่ะเลือกตามจิตศรัทธาได้นะคะ กระบะโชว์ต่างๆนะคะ เตรียมไว้พร้อมการแสดงค่ะ จะเตรียมเลี้ยงไว้นะคะ จะได้มีเวลานะคะทำอย่างอื่นนะคะซ่อมแซมอุปกรณ์ส่วนที่เสียหาย บัตร20 บาท ปักดอกไม้ <laughs> ลุงส่ง นี่ค่ะ กระบะโชว์ต่างๆเนาะพี่น้องได้เบิ่งแท้แน่นอนค่ะ มาให้กำลังแชร์แรงเชียร์แรงใจกันหลายๆค่ะ20 บาทนะคะ ชมกันจนว่าตลอดสอดแจ้ง บรรยากาศด้านหลังเครื่องปั่นไฟปั่นแล้วค่ะอาจารย์ฉัดน่าจะ sound check นะคะอีกสักครู่ทดสอบระบบ ไลฟ์สดเดี๋ยวรอดูอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ต ค่อนข้าง drop นะคะ วันนี้ เดี๋ยวถ้าสัญญาณ มีความแรงจังไหนเดี๋ยวแอดมินไลฟ์ให้ชมนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ไลฟ์ก็มาถึงแล้วนะคะ เพราะว่า
20 บาทนะครับ
รถศิลปินซ่อมเสร็จแล้วนะคะ
20 บาทนะครับทุกอย่าง20 บาท
เมื่อวานนี้ก็ไลฟ์นะครับอีสานนครศิลป์ร่วมกับหมอลำไอดอลเนาะพี่น้องกับเบิ้งกันจูใจแล้วค่ะ จนว่าเกือบซอดแจ้งพุ่นละค่ะ ตามเวลานะคะของเจ้าหน้าที่แล้วเราก็เดินทางไกลด้วยนะคะ เกือบ 400 กิโลเมตรนะคะ เพื่อมาอำเภอท่าคันโท ใช่ค่ะห้อง บัตร20 บาทปักดอกไม้ลุงส่ง แมน ห้องน้ำห้องน้ำห้องในบ่แม่นค่ะ ห้องน้ำเยอะมากนะคะ อยู่ตรงโซน ด้านข้างเวที อยู่ตรงโซนด้านข้างเวทีห้องน้ำเยอะมากค่ะพี่น้อง ออนซ่อนค่ะเพราะว่าร้านนั้นได้แซ่บอ่ะอยู่ฝั่ง
รวมทำบุญ
ของซอยดาวอ่ะ
แล้วก็สายดาวกับทำบุญด้วยกัน วัดผ่านประตูกับ
พี่น้องมากอะสามารถใช้บริการได้นะคะ
จากครัวเรือนละ
ออกมาพี่น้องค่ะปูสาจับจองพื้นที่นี้
500 แล้ว ได้ทั้งเจ็ดหมู่บ้านเฮา
ได้ยินเสียงรถแห่ใกล้เข้ามาแล้วค่ะน่าจะเริ่มอวยเข้ามาในวัดแล้วค่ะ
ถือว่าได้รับความเมตตาจากพี่จากน้องมาเพราะว่าปีได้ก็ได้นะครับ
แสดงที่ อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง
ทางกระโทเฮาก็ได้ รับความเมตตาทั้งเจ็ดหมู่บ้านเฮา ผู้ร่วมมาแสวงบุญ
วัดใหม่ชัยวงษ์จันทร์นะคะตำบลท่าคันโท
มาเที่ยวงาน ก็ถือว่าร่วมทำบุญน้ำกัน
พี่น้องก็จิ้มตรงลิงก์ได้เลยเนาะท่านใดที่จะมานะคะไอ้มินก็ปักหมุดไว้แล้วนะคะ
นะครับ
ลิงก์
ครับวันนี้ก็แนวศิลป์นะครับ
สำหรับที่จะเข้ามาชม
กองเง่ากับศิลป์ใหญ่นะครับมาจาก
นี่อวยมาแล้วค่ะขบวนแห่
ศิลป์อีสานนะครับ
พระเวทเข้าเมือง
ศิลป์อะไร
จองให้พร้อมกับผู้สาว
นาฏศิลป์ทางสารคาม บอลำกับ ศิลป์นี้กันนะครับ อีสานนครศิลป์นะครับ มีแต่แนวศิลป์ มีแต่แนวมงคลนะครับ ผู้เว้านี่ก็ศิลป์คือกันนะครับ
บรรยากาศนะคะ ฟ้าวมาค่ะพี่น้อง มาปูสาดมาจองพื้นที่
ซอยกันนะครับ
แล้วค่อยไปอาบน้ำอาบท่าเนาะ แล้วก็รอชมอีสานนครศิลป์กันเลย
สท.พงษ์พันธ์นี่ต้องไปเป็นตัวอย่าง
ได้ค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ให้ชมนะคะ
เก้าอี้ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เจอกันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะซื้ออินเทอร์เน็ตเพิ่มอยู่นะคะ ให้สัญญาณแม่แรงๆ นะคะ เดี๋ยวจะไลฟ์ให้พี่น้องเบิ่งตอนแลงๆ เนาะ สนับสนุนกันได้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ แล้วพบพ้อกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ตัวอย่างเพิ่น